คลิปนี้จะอธิบายวิธีการนับสต็อกสินค้าที่มี2หน่วยนับนะคะ ให้ท่านเข้าไปที่เมนูสินค้าจัดการสต็อก นะคะ แล้วก็ตรวจนับปรับปรุงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ 2 เมนูนี้คู่กันนะคะ ให้ท่านทำการตรวจนับสต็อกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยดึงใบตรวจนับสต็อกมาทำการปรับปรุงสต็อกจากการตรวจนับนะคะ ขั้นตอนของการตรวจนับสต็อกนะคะ ใช้ในกรณีที่ ครั้งแรกนะคะที่ใช้โปรแกรมนะคะ มียอดสินค้ายกมานะคะ ก็คือก่อนหน้าที่จะใช้นะคะ หรือว่าใช้ในกรณีที่อยู่ดีๆนะคะ สินค้ามันก็ไม่ตรงกับที่มีอยู่จริงนะคะ ต้องการที่จะปรับยอด ที่อยู่ในระบบให้ตรงกับที่มีอยู่จริงนะคะ ก็ใช้เมนูตรวจนับสต็อกได้นะคะ โดยการนับสต็อกจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับต้นทุนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะบันทึก ต้นทุนของการซื้อเนี่ยจะต้องไปบันทึกที่เมนูซื้อเข้านะคะ เมนูซื้อกับเมนูตรวจนับสต็อกต่างกันตรงที่ถ้าเป็น เมนูตรวจนับสต็อกเนี่ยจะปรับยอดให้ตรงกับที่ท่าน ใส่ในช่องนับได้เลยนะคะ สมมุติว่าท่านปรับยอดเป็น 5 นะคะ สินค้าคงเหลือในระบบก็จะเป็น 5 นะคะ แต่ถ้าเป็นการซื้อเข้านะคะ จะเป็นการเพิ่มยอดนะคะ บวกกับของที่มีอยู่เดิมนะคะ เช่นในระบบมีอยู่แล้ว 10 นะคะ แล้วท่านซื้อเพิ่มเข้าไปอีก 5 นะคะ ก็เป็น 15 นะคะ แต่ถ้าตรวจนับสต็อกนะคะ ของเดิมมีอยู่ 10 แล้วท่านปรับสต็อกเป็น 5 นะคะ มันจะไม่ได้เป็น 15 นะคะ มันจะเป็น 5 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เมนูตรวจนับสต็อกได้เลยนะคะ สำหรับสินค้าที่มี 2 หน่วยนับนะคะ ก็จะมี ขั้นตอนการใส่ นับได้เพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะ ยกตัวอย่างเป็นสินค้าที่เพิ่มขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะ 3 แบบด้วยกันนะคะ ให้ท่านกดเพิ่มนะคะ แล้วก็เลือกประเภทสินค้าได้เลย ถ้าเกิดต้องการปรับสินค้า ทั้งกลุ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการปรับสินค้าบางรายการก็ให้กดเพิ่มแล้วก็ใส่หมายเลขคลังนะคะ แล้วก็เลือกสินค้าเฉพาะตัวนั้นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวลองทำให้ดูหนึ่งอย่างนะคะ เช่นแบบเราต้องการปรับสต็อกเฉพาะ สินค้าที่เป็นไข่ไก่เราก็เลือก เราก็ใส่หมายเลขคลังที่ต้องการปรับสต็อก แล้วก็เลือกรหัสบาร์โค้ดของสินค้าตัวนั้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการปรับสต็อกนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการ ปรับสต็อก ทั้งหมวดเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะกดปุ่มเลือกประเภทสินค้านะคะ สมมุติว่าเราต้องการปรับสต็อกบางตัว เราก็ ให้ใส่ยอดที่นับได้นะคะ แล้วก็กดปุ่มลูกศรลงที่แป้นคีย์บอร์ดเพิ่มรายการถัดไปไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะคะแล้วก็ใส่ยอดที่ช่องนับได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่เอานะคะเราจะปรับทั้งหมวดแล้วก็กดเพิ่มนะคะแล้วก็เลือกประเภทสินค้าด้านซ้ายตรงนี้นะคะที่มี3รายการอันนี้เราจะยกตัวอย่าง3รายการนี้นะคะก็เลยเลือกหมวด สินค้า2หน่วยนับอันนี้นะคะ เลือกหมวดที่ต้องการแล้วก็กดปุ่มโอเคได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกคลังที่ต้องการที่จะปรับสต็อกนะคะ เราก็จะเลือกเป็นคลัง1นะคะแล้วก็กดปุ่มโอเคนะคะ ระบบก็จะดึงรายการสินค้าทั้งหมดที่อยู่ในหมวดนั้นที่เราเลือกนะคะขึ้นมานะคะเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการปรับสต็อกทั้ง3รูปแบบนะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่มีหน่วยนับเดียวนะคะเช่นไข่ไก่นะคะก็คือมีหน่วยนับเป็นฟองแล้วก็เวลาคำนวณเงินก็คำนวณจากฟองเช่นเดียวกันนะคะก็ ให้ใส่เฉพาะหน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินนะคะ สมมุติเราต้องการปรับสต็อกว่าไข่ไก่เบอร์0ตอนนี้มีทั้งหมด200นะคะก็ใส่เข้าไป200ได้เลย อย่าลืมว่าท่านจะต้องไปนับสต็อกที่มีอยู่จริงให้เรียบร้อยก่อนมาทำการบันทึกใบนับสต็อกในระบบนะคะ ก็ใส่เข้าไป200นะคะอันนี้ส่วนหน่วยนับที่ใช้ในการ นับสต็อกนะคะอันที่2อันนี้ไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปนะคะถ้าเป็นหน่วยนับที่มี2หน่วยนะคะเช่นถ้าเป็นเหล็กข้ออ้อยนะคะอันนี้จะเป็นกรณีที่สินค้า ที่ใช้ในการหน่วยที่ใช้ในการนับสต็อกรู้ว่ามีหน่วยนับที่ใช้ในการคำนวณเงินเท่าไหร่นะคะเช่น หน่วยที่ใช้ในการนับสต็อกเป็น เหล็กข้ออ้อยก็คือนับเป็นเส้นนะคะว่ามีกี่เส้นแล้วก็บอกได้ว่า1เส้นประกอบไปด้วยกี่เมตรนะคะก็คือ1เส้นในที่นี้ประกอบไปด้วย12เมตรก็จะ สามารถที่จะระบุได้นะคะตรงนี้ ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะคะให้เรากรอก ยอดที่นับได้เข้าไปที่ช่องของหน่วยนับที่ใช้ในการนับสต็อกนะคะ สมมุติว่าเราต้องการปรับว่าเหล็กข้ออ้อยนะคะที่ยาว12เมตรเนี่ยมีทั้งหมด100เส้นนะคะก็ใส่เข้าไป100นะคะ ลองมาดู เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ตรง หน่วยที่ใช้ในการนับสต็อกแล้วเนี่ยเดี๋ยวระบบจะคำนวณหน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะก็เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่ ตรงนี้ให้เราใส่เฉพาะหน่วยที่ใช้ในการนับสต็อกถ้าเกิดสินค้าตัวนั้นสามารถ บอกอัตราส่วนได้ว่า1เส้นประกอบไปด้วย กี่เมตรนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าที่ไม่สามารถบอกได้ว่า หน่วยที่ใช้ในการนับสต็อก1หน่วยประกอบไปด้วยหน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินกี่หน่วยเช่นถ้าเป็น พวกเนื้อสัตว์นะคะหรือผักผลไม้หรือว่าสินค้าอื่นๆนะคะที่ไม่สามารถระบุจำนวนที่แน่ชัดได้นะคะ ในทันทีเนี่ยก็ให้ระบุทั้ง2หน่วยเลยนะคะว่าจะปรับสต็อกเป็น หน่วยที่ใช้นับสต็อกกี่หน่วย แล้วก็หน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินกี่หน่วยนะคะ ในที่นี้นะคะยกตัวอย่างเป็นแบบไก่สดนะคะ ก็คือเราก็ระบุเข้าไปว่าตอนนี้ไก่สดทั้งหมดเหลือกี่ตัว สมมุติว่าเหลือ 50 ตัวก็ใส่เข้าไป แล้วก็รวม 50 ตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่กิโลกรัมนะคะ สมมุติว่า 50 ตัวทั้งหมด 76 กิโลกรัมก็ได้ ซึ่งเวลาเราใส่ เราสามารถกำหนดเป็นจุดทศนิยมได้ สมมติว่ามันไม่เป๊ะอย่างเงี้ย สมมติว่าเป็น 76.45 อย่างเงี้ย ก็สามารถระบุเข้าไปได้นะคะ ก็คือความแตกต่างระหว่าง 3 แบบก็คือถ้าเป็นสินค้าที่มีหน่วยนับเดียว ก็คือใส่เฉพาะหน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินได้เลยนะคะ ที่ช่องนับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนก็ตามเนี่ย เวลาใส่ข้อมูลใส่เฉพาะช่องนับได้ ส่วนยอดในเครื่องกับหน่วยนับอันนี้ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะคะ ให้ใส่เฉพาะช่องนับได้อย่างเดียวนะคะ แต่ความแตกต่างก็คือ ถ้าเป็นสินค้าที่มีหน่วยนับเดียว ให้ใส่นับได้1นะคะ ก็คือใส่เฉพาะหน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินนะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่มี2หน่วยนับ แต่ว่าสามารถกำหนดอัตราส่วนที่แน่ชัดได้ เช่นหน่วยที่ใช้นับสต็อกเป็นเส้น1เส้นประกอบไปด้วยหน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินคือเมตร 12 เมตร อย่างเงี้ย เราก็ให้ระบุเฉพาะหน่วยที่ใช้ในการนับสต็อกเท่านั้น ให้ใส่เฉพาะช่องนับได้2ตรงนี้นะคะ อันนี้ในตัวอย่างจะเป็นเหล็กข้ออ้อย 12 เมตรนะคะ แต่ถ้าเป็นหน่วยที่ไม่สามารถระบุอัตราส่วนที่แน่ชัดได้ว่า 1 หน่วยที่ใช้ในการนับสต็อกประกอบไปด้วยกี่หน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงิน เช่นไก่สดอย่างเงี้ย ก็คือ 1 ตัวยังไม่สามารถระบุได้ว่ากี่กิโลกรัมในทันทีอย่างเงี้ยนะคะ ต้องไประบุตอนชั่งอย่างเงี้ย ก็คือเวลาที่เราปรับสต็อกทำใบนับสต็อกเนี่ย ให้ใส่ทั้ง2หน่วยเลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยที่ใช้นับสต็อก หรือหน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินในตัวอย่างก็คือสมมุติว่าเหลือ 50 ตัว ก็คือใส่ไปว่าหน่วยที่ใช้ในการนับสต็อกเหลือ 50 ตัว แล้วก็หน่วยที่ใช้ในการคำนวณเงินที่เป็นกิโลกรัมเนี่ย 50 ตัวกี่กิโลกรัมก็ใส่เข้าไปนะคะ พอเราปรับสต็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มบันทึกนะคะ วันที่ที่ใช้ในการนับสต็อกเนี่ยก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ให้ใช้เป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ จะได้ไม่สับสนว่าจริงๆณปัจจุบันเหลือเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดอาจจะเป็นเมื่อวานนะคะ แล้วเราไปนับสต็อกเมื่อวาน แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการซื้อขายอะไร แล้วเราจะมาปรับสต็อกวันนี้ เราจะระบุวันที่เป็นเมื่อวานก็ได้นะคะ หรือจะระบุวันที่เป็นวันนี้ก็ได้ เพราะว่าจริงๆสินค้ามันไม่มีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว เวลาเราจะนับปรับสต็อกในระบบก็คือสินค้าจะต้องอยู่นิ่งๆ ไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวยอดคงเหลือมันจะคลาดเคลื่อน ถ้าเกิดเรานับสต็อกแล้วก็มีการขายออกไปนะคะ บางทีมันก็ไม่ตรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดวันไหนจะนับสต็อกก็ให้หยุดการซื้อขายก่อนนะคะ ปรับสต็อกให้เสร็จแล้วค่อยมาทำการซื้อขายนะคะ พอเราทำใบ นับสต็อกเสร็จเรียบร้อยก็ให้กดปุ่มบันทึกนะคะ ตรงนี้จะมีเลขที่เอกสารระบุอยู่ว่าเป็นใบนับสต็อกเลขที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราจะดึงไปปรับปรุงสต็อกนะคะ จะได้เลือกเลขที่เอกสารได้ถูกใบนะคะ เวลาเรานับสต็อกเสร็จเนี่ยถามว่ายอดมันปรับในระบบหรือยังนะคะ ก็คือยอดสต็อกยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในระบบนะคะ เป็นเพียงแค่การใส่ข้อมูลเท่านั้นว่า ตอนนี้เราเหลือสินค้าเท่าไหร่ มันจะต้องดึงไปปรับสต็อกนะคะ มันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงยอดสินค้าในระบบนะคะ ในขั้นตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าบันทึกเพื่อให้รู้ว่า ต้องคำนวณยอดปรับสต็อกหักลบเท่าไหร่ เพื่อให้ได้ยอดนี้เท่านั้นเองนะคะพอเราทำใบนับสต็อกเสร็จนะคะ ให้ทำใบปรับปรุงสต็อกจากการตรวจนับคู่กันเลยนะคะ ก็คือเข้าไปที่เมนูสินค้า จัดการสต็อกตรวจนับปรับปรุงนะคะ แล้วก็ไปที่ปรับปรุงสต็อกจากการตรวจนับนะคะ เสร็จแล้วให้เลือกคลังเดียวกับคลังที่นับสต็อกนะคะ ก็คือเป็นคลังที่เราจะปรับปรุงสต็อกก็คือคลังหลักนะคะ แล้วก็กดโอเค อันนี้แล้วแต่ว่าเราปรับคลังไหนนะคะ กดโอเคเลือกมานะคะ แล้วก็ ให้กดปุ่มเพิ่มก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มดึงข้อมูลจากใบนับสต็อกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกใบนับสต็อกที่จะใช้ในการปรับปรุงสต็อกนะคะ กดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกช่วงวันที่ที่เราทำใบนับสต็อกนะคะ ก็คือ วันที่อะไรที่เราระบุเอาไว้ในใบนับสต็อกก็ให้เลือกวันที่นั้นนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ เสร็จแล้วกดตกลงมานะคะ อาจจะมีการนับสต็อกหลายหลายใบ ในวันเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยให้จำเลขที่ไว้ว่าเราต้องการปรับปรุงเลขที่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเรามีใบเดียวก็คือมันเลือกง่ายอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเรามีหลายใบก็ให้เช็คเลขที่นิดนึงว่าเราต้องการดึงใบไหนมาปรับสต็อกนะคะ อันนี้เรามีเป็นเลขที่2นะคะ ก็ดึงมาเลยนะคะ ก็มี3รายการนะคะ ตรงนี้นะคะพอเราดึงมาปุ๊บนะคะ ไม่ต้องแก้ไขยอดอะไรเลย ให้กดปุ่มบันทึกไปได้เลยนะคะ บางคนนะคะไปแก้ไขยอดตรง จำนวนตรงนี้ ให้เท่ากับที่มีอยู่จริงอีก ซึ่งทำให้มันไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่า ตรงจำนวนตรงนี้นะคะ มันเกิดจากการคำนวณหักลบให้ได้ยอดเท่ากับที่เราใส่เข้าไปในใบนับสต็อกนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามแก้ไขใดๆนะคะ ให้กดปุ่มบันทึกไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราแก้ไขอีกยอดก็จะเบิ้ลไป มันจะไม่ถูกต้องนะคะ กดบันทึกไปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยอดสต็อกนะคะ ก็จะปรับตามที่เรา ปรับปรุงไว้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรา สามารถไปดูรายงานสินค้าคงเหลือเพื่อตรวจสอบได้นะคะ ก็คือออกจากฟอร์มนี้ ตรวจสอบว่าเราปรับปรุงสต็อกแล้วเนี่ยยอดมันเป็นไปตามที่เราปรับไหม ก็เข้าไปที่เมนูรายงานนะคะ แล้วก็รายงานสินค้าคงเหลือนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการดูสินค้าคงเหลือทั้งหมด หรือว่าต้องการดูสินค้าคงเหลือเจาะจงหมวดนะคะ อันนี้ก็จะมีสินค้าคงเหลือรวมทุกคลังแยกตามคลังนะคะ ถ้าเรามีหลายคลังเราอาจจะดูสินค้าคงเหลือแยกคลังนะคะ แล้วก็เลือกคลังนะคะว่าต้องการดูคลังไหนนะคะ ถ้าเป็น สินค้า2หน่วยนับเราอาจจะดูที่สินค้าทั้งหมดนะคะเฉพาะสินค้าคงเหลือที่ไม่เท่ากับ0ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ สินค้า ประเภท ดูตรงนี้นะคะ สินค้าประเภท2หน่วยนับนะคะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ไข่ไก่เบอร์0นะคะก็เหลือ200ฟองตามที่เราปรับเอาไว้นะคะเหล็กข้ออ้อยนะคะก็เป็น 1,200 เมตรนะคะมีทั้งหมด100เส้นนะคะถ้าไก่สดก็เป็น 76.45 กิโลกรัมมีทั้งหมด50ตัวนั่นเองก็คือโชว์ทั้ง2หน่วยนับเลยนะคะ ถ้าเป็นสินค้าหน่วยนับเดียวก็คือมันจะโชว์อันเดียวนะคะ ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปก็ โชว์ตามที่มีนะคะ ถ้าเป็น ยอดคงเหลือแสดงติดลบเนี่ยแสดงว่าเราไม่เคยมีการรับสินค้าเข้าเลย เราขายสินค้าออกไปอย่างเดียวดังนั้นนะคะมันก็จะติดลบนะคะเนื่องจากไม่มีของอยู่ในสต็อกจริงๆแต่ว่าเราขายออกไปนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดสินค้าตัวไหนติดลบก็ให้ไปนับสต็อกแล้วก็มาปรับปรุงสต็อกเข้าไปในระบบนะคะต่อไปก็จะได้สามารถเช็คได้ว่าสินค้าคงเหลือจริงๆเรามีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่สะดวกในการนับสต็อกในตอนนี้เราจะขายไปก่อนเราก็ให้ยอดติดลบไปก่อนก็ได้เพื่อดูยอดขายแล้วก็ค่อยมาปรับปรุงสต็อกย้อนหลังก็ได้นะคะ